เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเรา เมื่อหมดอายุขัยบนโลกใบนี้ เราก็ต้องคืนร่างกายนี้ให้กับธรรมชาติ เหลือเพียงแต่จิตวิญญาณที่จะเดินทางต่อไป หากเรานั้นมาเรียนรู้ธรรมชาติของร่างกาย หากเรานั้นมาเรียนรู้ธรรมชาติของจิตใจหากเรานั้นมาเรียนรู้ธรรมชาติของจิตวิญญาณ เราก็จะทำตัวให้กลมกลืนและสอดคล้องกับธรรมชาติภายในร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราได้ทำตัวกลมกลืนและสอดคล้องกับธรรมชาติเหล่านั้นแล้ว ชีวิตเราก็จะร่มเย็นเป็นสุข เราจะเป็นสุขกับชีวิตของเราได้ง่ายมากขึ้นค่ะ และธรรมชาติที่เป็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา ก็มีพลังงานที่ช่วยบำบัดรักษาจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของเราได้ด้วย ลองใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ลองใช้เวลาชื่นชมธรรมชาติรอบๆตัวเรา เสียงนกร้อง เสียงฝนตก เสียงบรรยากาศในยามเช้าหรือชมพระอาทิตย์ตกดิน ดูสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ น้ำตกทะเล ภูเขา ต้นไม้ ใบหญ้า ดอกไม้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มีพลังงานของความสดชื่น มีพลังกระตุ้นให้เรารู้สึกสดชื่นร่มเย็น เมื่อสดชื่นร่มเย็นจากภายนอกก็ส่งผลต่อภายในจิตใจและจิตวิญญาณของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่เป็นที่มาของคำว่าธรรมชาติบำบัด ธรรมชาติบำบัดรักษาเราและเราก็บำบัดรักษาธรรมชาติทั้งข้างนอกและข้างในจิตใจของเรา ชีวิตของเราจึงจะเข้าสู่ความกลมกลืน และในที่สุดเราก็จะพบความสุขสงบทั้งภายในและภายนอกของชีวิต